วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมา นั่งพูดคุยนะฮะวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ท่านประธานคณะกรรมการสถานสงเคราะห์สถานพินิจหรือว่าเฮียฮอเนี่ย นะท่านอภิชาติตันติยวัฒน์นะครับ ได้เปิดบ้านนะฮะให้พวกเราสมาคมคนตาบอดนครราชสีมา
ก็ ชื่นใจนะครับหลังจากที่ได้ฟังทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกบุญเลี้ยงนะครับท่านผอ.สุบินนะครับ รวมทั้ง คุณดวงเดือนที่นั่งอยู่ข้างซ้ายมือผมนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ บ้านศรีรักของเราได้มีโอกาส ได้ต้อนรับ ทุกๆท่านนะครับ
ครับได้มาจัดกิจกรรม ในการ นะครับ ไลฟ์สด นะครับเพื่อบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศได้รับทราบว่า ขณะนี้นะครับทางสมาคมคนตาบอดนครราชสีมาเนี่ย นะครับมีความจำเป็นอย่างไรที่ จะนะครับ จัดการไลฟ์สด ให้บอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศได้รับทราบ
เป็นบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่จริงๆที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่บอกบุญในครั้งนี้นะคะ
โอกาสนะครับให้พวกเราสมาคมคนตาบอดนครราชสีมานะครับได้มา ที่สถานที่แห่งนี้นะครับซึ่ง เป็นสถานที่ที่เป็น จุดเริ่มนะครับในการที่จะ ให้ทุกภาคส่วนของสังคมเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของ คนตาบอด
หวังจะมอบเงินแล้วก็มอบวัตถุมงคลด้วยครับ
ครับก็ ขอบคุณมากๆครับพี่กุ๊ก <coughs> ที่ได้มีโอกาสร่วมบุญกันกับสมาคมคนตาบอดครับผมผมก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ดีใจสุดๆครับที่ได้ร่วมบุญ ร่วมกุศลกับพี่น้อง สมาคม คนตาบอด นครราชสีมาครับ ก็จะพูดพูดไม่เก่งครับแต่ทำเก่ง
งั้นงั้นผม นะฮะพวกเราช่วยเป็นสักขีพยานนะครับในการมอบวัตถุมงคล หนึ่งพัน องค์นะครับเป็นพิมพ์พระศิวะนะฮะอีกด้านหนึ่งเป็นพิมพ์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็มอบเงินอีก สี่หมื่น บาทนะครับครับอ่ะ ท่านประธานช่วยจับหน่อยครับท่านประธานอภิชาติครับช่วยจับเงินเป็นสักขีพยานครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกสายทานน้ำใจนะฮะไม่ว่าจะโอนเงินมาคนละหนึ่งบาท และ สายทานน้ำใจจากทุกทั่วสารทิศนะครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับขอสวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับผมหมิงร้อยเสียงนะครับก่อนอื่นก็ขอ กราบขอบคุณนะครับท่านวันนี้เราไลฟ์สดกันที่บ้านศรีรักนะครับผมวันนี้ ผมหมิงร้อยเสียงแล้วก็น้องเอ็มธวัชชัยนามหมื่นวัย แล้วก็นำทีมโดยท่านนายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดนครราชสีมา ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน